รับบทอะไรกันบ้าง
ผมรับบทเป็นป้องปืนก็คือเป็นตำรวจครับ
ซีรับบทเป็นเปปเปอร์ครับนักร้องลูกทุ่งครับผมนักร้องลูกทุ่งใช่ครับ
เอ้ ย อันนี้ก็ฝึกลูกคอมาแล้ว
ก็ <laughs> ยังไม่ขนาดนั้นครับผมยังไม่ขนาดนั้นครับ
อ่าฮะแต่ว่าเตรียมแต่ว่าต้องเตรียมใช่ไหมเตรียม
เป็นเรื่องเกี่ยว
ผมว่าต้องเตรียมนะทุกทุกทุกตัวละครที่เราได้รับต้องเตรียมอยู่แล้วครับใช่ใช่
เล่านิดนึงเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เล่าหน่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อ๋อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ทำไมทหารเอ้ยทำไมตำรวจไปเจอกับนักร้องลูกทุ่งยังไง
คือตอนนั้นเราตกงานแล้วเราก็แบบไปแบบเหมือนกินกินเบียร์นี่แหละเราดันไปเห็นเหตุการณ์ที่ลูกนักการเมืองเนี่ยยิงคนตายแล้วเราดันไปเห็นเราก็เลยแบบเขาก็รู้ว่าเราเป็นใครอ่ะเขาก็เลยตามล่าเราจนสุดท้ายเราก็เลยไปแจ้งความแต่สุดท้ายตำรวจก็บอกว่าเฮ้ย
อืม อ่า
ไม่ได้วะคนนี้ลูกนักการเมืองก็คือ
อ่า
ยากที่จะแบบ จะรอดอ่ะจนสุดท้ายเขาก็เลยให้คนมาดูแลก็คือป้องปืนก็คือเป็นตำรวจ คอยมาเป็นแบบบอดี้การ์ดให้เราใช่ครับผม
ดูแลอีกแล้วเออ่
ใช
อีกแล้ว
ยังไงซิยังไงซิคะคุณตำรวจ
<laughs>
ครับก็ไม่มีอะไรครับก็ตำรวจก็อยู่ในโปรแกรมคุ้มครองของพยานครับผม
อ่า
แต่ว่าบทโดยรวมคือผมยังไม่ทราบคือเราทราบแค่ถ่าย
ใช่
trailer ใช่
อ่
ใช่แล้ว
อืม
อ่า พอบอกบทไม่ได้จะถามอะไรดีอ่ะ
แต่แค่ pilot ก็สนุกแล้วนะ
ใช่มันเป็นช่องใหม่ๆด้วยครับเป็นช่อง comedy ใช่ครับผมก็
ใช่ก็เป็น comedy ครับ
มันถนัดไหม
เออ <laughs> ต้องลองก่อน <laughs> ต้องลองก่อนแต่ว่าก็เป็นอะไรที่สนุกครับได้ทำงานร่วมกับพี่โจด้วยก็ happy ดีครับ happy ดีใช่ครับ
เราต้องแบบ ตอนนี้เราต้องเตรียมเราต้องมีร้องเพลงในเรื่องไหม
มีพี่ยังไงยังไง
เยอะไหม
ยังไม่ทราบเลยว่าจะได้ร้องกี่20เพลงหรือ30เพลงแต่ว่ารอดูว่าเขาแบบตัดสินใจยังไงใช่ครับ
อันนั้นเยอะ <laughs> อันนั้นเยอะมาก อ่าตอนนี้เราแบบเหมือนเตรียมอะไรยังไงที่จะรับบทนี้บ้าง
ใช่ ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้รอใช่ครับคอนเสิร์ตก่อนช่วงนี้คอนเสิร์ต
ตอนนี้ต้องเตรียมคอนเสิร์ตก่อน ครับ
เออ
<laughs> ช่วงนี้เตรียมคอนเสิร์ตครับผม
หรือว่าเราจะได้ยินคอนเสิร์ตนี้ร้องเพลงลูกทุ่งเลย
เออใช่
โอ้ยไม่แน่ใจครับ
จริงๆแล้วเป็นการปูทางสำหรับเรื่องใหม่
อ่าแล้วครับได้ครับได้ครับได้ <laughs> รับเรื่องรับเรื่อง
ที่เคยร้องเพลงลูกทุ่งไหม
ของผมอ๋อผมไม่เคยเลยแต่ว่าจริงๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยยากแอบยากสำหรับผมเพราะว่ามันมีลูกคอที่ค่อนข้างเออมัน unique ไปอีกอ่ะมันค่อนข้างยากมีหลายเทคนิคด้วย
จริงๆเขาร้องไหม เขาร้องไหมร้องเพลงลูกทุ่งไหม
โอ้ร้องเพลงไม่เป็น
ฮะ
ร้องลูกทุ่งไหม
ลองเป็น <laughs> ลองเป็นลองเป็นลองเป็น ลองเป็น
ทุ่งไหม
อะไรนะครับ
ร้องเพลงลูกทุ่งไหมคะ
ไม่เคยร้องครับไม่เคยร้อง
ฟังไหมเคยฟังไหม
ลองไหมลองไหม
<laughs> ไม่แน่ใจครับ ผมไปฝึกจับปืนก่อนดีกว่าครับ
อ่า
อืม
เราฝึกจับปืนเหรอ
ใช่ก็เหมือนเป็นหมอก็ต้องฉีดฝึกฉีดเข็มฉีดยาไงเป็นตำรวจก็ต้องฝึกปืนถูกไหม
อ่าฮะเราแสดงว่าเราเตรียมแล้ว
เออ ยังไม่เตรียมครับยังไม่ได้เตรียม <laughs> ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
ยังไม่เตรียมแต่ว่าพอบอกจะจับต้องเปลี่ยนมาเป็นจับปืนนี่คือยังไงบ้างคะ
ก็ต้องไปศึกษาแหละครับว่าตำรวจไทยเขาเป็นยังไงมี กายภาพแบบไหนการลักษณะการพูดคุยอุปกรณ์ที่
อืม
อืม
เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
แต่นี่
นะกุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หมายถึงว่าก็ทำให้คนเชื่อ ในเรื่องได้ว่าเราเป็นตำรวจจริงๆเพราะว่าถ้าเราไปจับปืนแบบ
อืม
เหมือนคนปกติจับมันก็
อ่ะดูไม่ คล่อง
ใช่
ต้องเป็นตำรวจเลย่
ใช
เราสองคนที่รับบทยากอยู่แล้วนะคือรับบทเหมือนไกลตัวแบบเยอะๆอะ
ผมว่าทุกบทมันมีความยากของมันหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะลง
ใช่ใช่ครับ
detail ไปกับมันแค่ไหน
แต่เรื่องนี้รู้สึก
อืม
มากกว่า
ไกลตัวมากๆไหม
สำหรับผมก็ถ้าอาชีพคือไกลตัวเพราะว่าเราไม่เคยคลุกคลีกับตำรวจแล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนเป็นตำรวจด้วย
อ่า
ใช่แล้วครับก็น่าสนุกที่จะลอง
อ่าแต่ว่าก่อนอื่นก็คือซ้อมจับปืนก่อน
ใช่จะต้องไปซ้อมถือปืนซ้อมจับ
ต้องมีท่าเธออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
กุญแจมือ อะไรว่าผมไม่รู้เลยครับต้องเริ่มจากศูนย์เลยครับ
อ่าฮะแต่ข่าวนี้ก็ไม่ได้เบาเหมือนกันนี่ยังซ้อมลูกคอยังไงดี
อืม โหยังไม่
เราเคยมีความรู้เรื่องเพลงแบบลูกทุ่งบ้างไหมก่อน
เอาจริงๆไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยแต่ว่าคือเราอยู่กับที่บ้านพี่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 ๆเขาก็เปิดเพลง
เคยฟังไหม
เคยเพราะว่าแบบได้ยินแบบพี่ๆชอบเปิดเพลงให้ฟังเราก็จะฟังเขาคือพี่ๆร้องกันเก่งมากคือเราก็แบบไปดูเขาแต่ว่าเรายังร้องไม่ได้ขนาดนั้นใช่ครับ
เราอาจจะรอลุ้นว่าคอนเสิร์ตจะได้อาจจะดูชิมลางจากคอนเสิร์ต
ไม่แน่ใจครับผม
เขาไม่บอกแบบว่าไทม์ไลน์นะคะว่าแบบเออเดี๋ยวจะเวิร์กช็อปตอนไหนจะเตรียม
<laughs> ยังเลยครับตอนนี้
ไม่ทราบครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมกมุ่นอยู่กับคอนเสิร์ตนี่แหละครับใช่ก็เลยแบบ
งานใหญ่ก่อนงานใหญ่
ใช่ใช่ครับใช่ ครับผม
อ่ะงั้นแสดงว่ารอลุ้นว่าจะยังไงบ้างคอนเสิร์ตก่อนดีกว่าคอนเสิร์ตแอบแวะคอนเสิร์ตนิดนึงเป็นไงบ้างคะความพร้อม
ได้ ได้ครับผม ก็ผมว่าก็ เต็มที่นะเต็มที่นะก็เตรียมตัวไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วครับผมใช่
มีอะไรจะพอจะ spoil
ไม่มีครับ
ไม่มี spoil ไม่ได้สิไม่งั้นวันที่29 30 ก็ไม่สนุกสิ
ไม่มีครับ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปถามวันที่
เออวันนั้นก็ได้ไม่ต้อง
<laughs> ได
spoil วันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบว่าแอบเชิญชวนหน่อยนะเชิญชวน
้ ครับผม ครับผมใครใครที่ยังว่างนะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ TTM Live ครับผม
ใช่แล้วครับคน
ใช่ครับ
ที่มีบัตรนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่วันที่29 30นะครับที่นี่เลยครับที่มอ
ครับผม ครับ
มีอะไรไหม ฝากให้แฟนๆรอติดตามจิมมี่ซีปีหน้าดีกว่า
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืน I Will Always Save You นะครับก็จะเป็นซีรีส์ รสชาติใหม่ๆของพวกเราสองคนยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ